ดีจ้า วันนี้พามาทำแชมพูสระผมไว้ใช้เอง ที่เห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นเซต ทำแชมพูนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ที่ทำให้ผมนิ่ม อันนี้ผงข้น อันนี้กลิ่นตามชอบหรือเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้เพิ่มฟองจ้า อันนี้ หัวเชื้อแชมพูจะเขาเรียกอะไรนะ M8000 เหรอ อันนี้เป็นน้ำมะกรูดที่เราต้ม ต้มเสร็จก็เอามาปั่นแล้วก็กรอง กรองให้ละเอียดอย่าให้เนื้อเขาเข้ามานะคะ นี่ค่ะ อันนี้มะกรูด2 กิโล มาต้มแล้วก็มาปั่นเอาแต่น้ำจ้ะ เรามาเริ่มกันเลย สูตรนี้จะใช้ได้ประมาณ3 ลิตรกว่าๆนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขาแนะนำมา เซตนี้ก็ประมาณกิโลหนึ่งแล้วเนาะ ลิตรหนึ่งเนี่ยเอา สำหรับผง สำหรับผงทำ น้ำทำแชมพู เดี๋ยวเราจะเอาตัดตูดมันดีกว่าจ้ะ ตัดตูดมันดีกว่า มันจะได้ออกให้หมด จะใช้กรรไกร กรรไกรตัดมุมตรงเนี้ย จะได้ออกให้หมดเนาะ เสียดาย <laughs> เสียดาย เราจะใช้ให้หมดเลย เท M8000 ลงไปก่อนจ้ะ อันนี้มันสูตรอ่อนโยนที่บางคนเขาก็ใช้ M70 จ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ บางคนเขาก็ใช้ M70 แต่ M70 ก็จะส่วนมากจะใช้กับน้ำยาล้างจาน แต่เขาก็บอกว่าใช้ได้อยู่นะ แต่เราเอาสูตรอ่อนโยนมาก่อนเนาะ M8000 จะสูตรอ่อนโยนจ้ะ M8000 จะสูตรอ่อนโยน คลิปก็จะยาวสักหน่อยเนาะ คลิปก็จะยาวสักหน่อย หลังจากนั้น แล้วก็น้ำมะกรูดนี่ใช้ประมาณ2 ลิตรจ้ะ 2 ลิตร ขวดนี้ก็ประมาณ 1.5 ลิตรแล้วเนาะ 1.5 ลิตรแล้ว อันนั้นทำไว้แล้วเผื่อไว้ใช้รอบหลังจ้ะ เทลงไปจ้ะ เทลงไป กวนง่ายกว่า กวนง่ายกว่าน้ำยาล้างจานใช่ไหมคะเนี่ย สีอยากให้สวยเราก็เพิ่มสีนั่นไปนะ อยากให้สีสวยก็เพิ่ม อะไรนะ สีผสมอาหารนะ หอมมากเลย หอมชมพู หอมกลิ่นมะกรูด หอมกลิ่นมะกรูด หอมมาก หอมมาก หอมกลิ่นมะกรูด หลังจากนั้นก็เทผงฟองลงไปจ้ะ น้ำฟอง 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 น้ำเพิ่มฟองจ้ะ เพิ่มฟอง เพิ่มฟอง คนง่ายอยู่นะคะ คนง่ายอยู่ คนให้เข้ากันจ้ะ ใส่อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้เรียกอะไรนะ ลาโนลีน ลาโนลีนเพิ่มให้ช่วยให้ผมนุ่มค่ะ ช่วยให้ผมนุ่ม ลาโนลีน วัสดุเหล่านี้ซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะคะ หรือตามธ.ก.ส.ก็มีจ้ะ อันนี้ลาโนลีนช่วยให้ผมนุ่มจ้ะ ผงข้นเราจะใส่ทีหลังกับกลิ่นจ้ะ ผงข้นเราจะใส่ทีหลังกับกลิ่น เราคนให้เขาเข้ากันเลย คนให้เป็นเนื้อเดียวกันจ้ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ จึ๊บ ให้ดูใกล้ๆ นี่จ้ะ อันนี้น้ำ 1.5 ลิตรอยู่เลยนะคะเนี่ย น้ำ 1.5 ลิตรเลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผงข้น ผงข้นก็ทยอยใส่นะคะ ผงข้นนี้เพิ่มความเหนียวค่ะ ความเข้มข้น เหมือนเรา แต่ถ้าเป็นน้ำยาล้างจานมันก็เป็นเกลือเนาะ อันนี้ก็สากๆ เหมือนเกลือ แต่เขาเรียกผงข้นเนาะ แล้วก็เพิ่มใส่ไปทีละนิดละนิดจ้ะ ให้เขาละลายก่อน มันก็จะค่อยเหนียวค่อยข้นขึ้นจ้ะ ภาชนะก็ใช้ได้ทุกอย่างนะคะ ตามที่เราสะดวกจ้ะภาชนะที่ใช้กวน ภาชนะที่ใช้กวนเริ่มข้นแล้วจ้ะเริ่มข้นแล้ว เริ่มข้นแล้ว เหมือนน้ำยาล้างจานเลย <laughs> เดี๋ยวจะใส่น้ำเพิ่มไปอีกนะคะ เนี่ยเริ่มข้นแล้วค่ะเนี่ย เริ่มข้นแล้ว เริ่มข้นแล้ว เดี๋ยวเลยใส่น้ำไปอีก น้ำเราก็ใส่ได้ตามต้องการ แต่ในสูตรนี้เขาให้ใส่2 ลิตร เพราะกลัวจะไม่ข้น แต่ถ้าเกิดยังเราต้องการความ จำนวนเยอะเราก็ใส่น้ำไปอีกก็ได้จ้ะ นี่ผงข้นเรายังใส่ไม่หมดนะคะเนี่ยยังเข้มข้นขนาดนี้เลย เหนียวแล้วนะ เหนียวแล้วนะ เราสามารถใส่ได้อีกนะเนี่ย เพราะว่ายังข้นอยู่เลย เพราะว่าผงข้นยังมีอยู่เลยจ้ะ ได้เยอะมาก เซตนี้ซื้อชุดที่ทำมาในประมาณ 150 บาทจ้ะ 150 บาท ในแอปต่างๆก็มีแต่ทางนี้ไปซื้อที่ร้านเคมีภัณฑ์จ้ะ เคมีภัณฑ์ในตัวเมืองเนาะ ใส่ไป3 ลิตรแล้วนะคะน้ำเนี่ยรวม วัตถุดิบด้วยก็จะเป็น4 ลิตรเนาะ รวมวัตถุดิบด้วยก็จะเป็น4 ลิตร หลังจากเราใส่น้ำไป3 ลิตรเอง นี่ก็เริ่ม เราก็จะมาเพิ่มผงข้นไปอีก มันเกลือแหละ แต่เขาเรียกผงข้นเนาะ แต่ถ้าเราทำน้ำยาล้างจานเราใช้เกลือนะ หรือภาษาที่เขาเรียกมัน ภาษาที่เขาเรียก <laughs> ที่ร้านเขาเรียกแบบนี้ เริ่มข้นมาอีกแล้วจ้ะ น่าจะได้ประมาณนี้นะ น่าจะได้ประมาณนี้ ที่เหลือเราน้ำที่เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ น้ำมะกรูดที่เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ วัตถุดิบนี่เราจะใช้เป็น มะกรูดก็ได้อัญชันก็ได้เนาะตามสะดวกของเรา มีน้ำอัญชันต้มทิ้งไว้อยู่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมเพราะต้มนานแล้วเนาะ แต่ใส่ตู้เย็นไว้นะ เหนียวข้นแล้วจ้า อันนี้คือกลิ่น ถ้าเราจะเพิ่มกลิ่นเข้าไปเพิ่ม เนี่ย แค่นี้เสร็จแล้วจ้ะ แค่นี้เสร็จแล้วจ้ะ แล้วก็บรรจุขวดใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้นานเลยจ้ะ ประมาณ4 ลิตรเลยนะเนี่ย จะดมกลิ่นกันหอมไหม เด็กๆในบ้านเขาจะไม่ติดกลิ่นมะกรูดอย่างเราเนาะ มันก็จะหอมไปอีกอย่าง เนี่ย เหนียวเข้มข้นดีจัง เดี๋ยวจะลองเอาอัญชันมาผสม ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม เอาสีของอัญชันมาผสม อันนี้น้ำเหลือ เดี๋ยวจะลองเอาสีของอัญชันมาผสมว่าจะใช้ได้ไหม ลองดูนะ ลองดู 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 มีสีน้ำอัญชันอยู่ นี่ <laughs> น้ำอัญชันต้มไว้ตั้งนานแล้วไม่รู้จะเสียไหม โอ้สีมันซีดแล้วเนาะ ไม่รู้จะเสียไหม อัญชันกับมะกรูดแหละ ลองดู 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 ลองดูสักแก้ว นี่แล้วก็ทิ้งให้ฟองเขา ลองดูสักแก้ว ลองดูสักแก้ว อันนี้เพิ่มอัญชัน เพิ่มอัญชัน เพิ่มอัญชันก็ดูดีไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ เพิ่มอัญชันก็ดูดีไปอีกอย่างหนึ่ง ทดสอบ ทดสอบ เอาประมาณนี้ก็แล้วกัน อันนั้นจะเป็นสีอัญชันเนาะ นี่จะเป็นสีอัญชัน เหนียวนุ่มชุ่ม แค่นี้ก็ได้ยาสระผมสูตรประหยัดแล้วจ้า เข้มข้นเหนียวนุ่ม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า